สวัสดีค่ะ PNPSCIENCE นะคะ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานตัวเครื่อง testo 805i smart probe นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดนะคะ ตัวเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายนะคะ แถมยัง report ออกมาบนมือถือของคุณเอง โดยใช้แอปพลิเคชันจาก testo นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมี pointer ทั้งหมด แปด จุดนะคะ จะวัดบริเวณที่ pointer ชี้เลย ถ้าเราถอยห่างออก ก็จะวัดค่าบริเวณตามนี้นะคะ ในขณะที่ทำการวัดค่านี่ค่ะ หน้าจอวิ่งไปแล้วค่ะ อุณหภูมิวิ่งไปแล้วนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ แถมยังดูค่าผ่านทางมือถือได้นะคะ ออกมาเป็นกราฟให้เราเห็นได้นะคะ เป็นเรียลไทม์กันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะออกมาเป็นตาราง Excel ก็ยังได้ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ไฮเทคค่ะ ไฮเทค ใช้งานง่ายนะคะ report ออกมาเป็น พี ดี เอฟ Excel เข้าอีเมลของท่านได้เลยนะคะ สนใจยังไงติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ PNPSCIENCE ค่ะ ขอบคุณค่ะ